ว้าว บอกเลยว่าสาวๆ นักตบลูกยางสาวไทยของเราไม่ทำให้ผิดหวัง การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ บอกเลยว่างานนี้โคตรน่าทึ่ง จากที่อันดับโลกเคยร่วงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้พวกเธอกลับมาพังงาดอีกครั้ง ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ สาวๆ ตบไป สาม นัด ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง คะแนนเท่ากับเนเธอร์แลนด์ แต่ที่โคตรมันคือเกมที่เราเจอกับเนเธอร์แลนด์ ดวลกันไปแบบสุดเดือด ห้า เซต แม้สุดท้ายเราจะแพ้ไป แต่บอกเลยว่าไม่มีคำว่าเสียใจ เพราะฟอร์มการเล่นของพวกเธอคือสุดยอดมาก โดยเฉพาะบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ ที่ทำแต้มสูงสุดของทีมไปถึง หกสิบสอง แต้มใน สาม เกม นี่มันอะไรกันเนี่ย การเล่นของพวกเรามันโคตรเหนียว บล็อกก็ทำได้ดี แต่ละเซตนี่มีการแก้เกมกันตลอด ดูแล้วลุ้นจนนั่งไม่ติด นี่คือความสามารถของทีมไทยที่แท้จริง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ด ๆ อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ